สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแกะกล่องนะคะของใช้นะคะของลูกสาวนะคะที่เตรียมไว้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะมานี่โชว์นะคะเป็นตะกร้านะคะ อันนี้เตรียมไว้สำหรับ พกพาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาอันเนี้ยไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ เป็นตะกร้า เตรียมคลอดนะคะ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้ด้วย อันนี้ค่ะเขาจะสานด้วยเชือกแบบ แข็งแรงกระชับมากเลยนะ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากเลย แล้วก็กระชับด้วยนะคะ เป็นเชือกแล้วก็ดามด้วยตัวไม้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาจะอยู่แบบนี้นะคะ นี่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 น่ารักไหม น่ารักนะของลูกสาวเราต้องมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งหน่อยนะคะ แล้วก็ อันนี้มันจะหิ้วได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เปิดออกมา นี่เป็นแบบนี้นะคะ เปิดออกมาเป็นแบบนี้อุ้ย ใส่หมอนลืมไว้เอาออกก่อน นะคะ เนี่ยด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และที่สำคัญ นี่ พอตะกร้าเราอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เอาตรงไหนดีให้มันเห็น <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะแข็งแรงมากเลย แล้วก็นั่งก็ได้นะด้านบนนะคะ หรือถ้าแบบเราพกพาไปไหนอะค่ะ เราก็เอาลูกเวลาเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าเอามานอนตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู <laughs> นี่เห็นไหม นี่สมมุติเป็นลูกสาวนะเอาลูกสาวนอนแม่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> ลูกสาวทำหน้างงนะคะเนี่ยค่ะเราก็วางบนนี้ได้นะคะ แข็งแรงทนทานเนี่ยวันนี้ตะกร้าเตรียมคลอดแล้วก็ใส่ของแพ็คไปใช้ได้ด้วยนะคะนี่ <laughs> happy งงนะคะ น่ารักใช่ไหมฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอันนี้ซื้อมาราคา300กว่าบาทเองไม่แพงเลยนะคะ300กว่าซื้อร้านญี่ปุ่นมือสองนะคะเราใช้ทั้งของถูกและก็ของแพงใหม่มากนะคะเห็นไหมคะ นี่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  หลายสนุปปี้